ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 4 ประวัติส่วนตัว นางสาวปาวีนา โตะเกะ เกิดวันที่ 3 เดือนมกราคม พ.ศ. 2526 ที่อยู่ปัจจุบัน เลขที่ 24 หมู่ที่ 2 ตำบลปะลุกาสาเมาะ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านปะลุกาสาเมาะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาส เขต 1 สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนนราธิวาส สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต 15 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา
ประวัติการรับราชการ ได้การบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 14 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2563 โรงเรียนบ้านปากู มีนาประชาคาร อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปัตตานีเขต 3 ภาระหน้าที่ด้านการสอน ปฏิบัติการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 และระดับชั้นอนุบาล 3 6 กิจกรรมหลัก กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมสร้างสรรค์และเล่นตามมุม กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเกมการศึกษา หน่วยการเรียนรู้ 4 หน่วย สาระการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก สาระการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่รอบตัวเด็ก สาระการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ธรรมชาติรอบตัว สาระการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 สิ่งต่างๆ รอบตัวเด็ก รวมชั่วโมงในการสอน 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นระดับชั้นอนุบาล 2 และระดับชั้นอนุบาล 3 ครูเวรประจำวันศุกร์ รับผิดชอบโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ
หนึ่ง การโควิดก็คือเราจะต้องมีวิธีการ
รับผิดชอบโครงการพัฒนาการเรียนรู้ระบบสองภาษา ไทยมลายู รับผิดชอบโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รับผิดชอบงานอนามัยโรงเรียน ฝ่ายบริหารงานทั่วไป รับผิดชอบงานเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุฝ่ายบริหารงานงบประมาณ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1 วินัยและการรักษาวินัย ผู้รับการประเมินมีการแสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสารเหมาะสมได้ตามกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา ผู้ร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น ปฏิบัติตามกฎระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการเป็นข้าราชการครู ตลอดจนปฏิบัติตนตามกฎหมาย 2. คุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติตนตามหลักที่ตนนับถือ เข้าร่วมศาสนกิจทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ เห็นความสำคัญของจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น วัฒนธรรมของชาติ มีจิตบริการและจิตสาธารณะ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู มีการพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง ให้ความสำคัญกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ มีความมุ่งมั่นพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน รักเมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครองชุมชน ไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลในเชิงลบต่อกายและใจของนักเรียน ทำงานกับผู้อื่นได้ โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูล ซึ่งกันและกัน ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่เพื่อพัฒนาผู้เรียน โรงเรียน ชุมชน ยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้รับการประเมินมีความรู้ความเข้าใจนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้การจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ผู้รับการประเมินเข้าสอนตรงเวลา และสอนเต็มเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้องร่วมถึงสิ่งดีๆ ให้กับผู้เรียนด้วยความเสมอภาค เป็นธรรม รู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ความสนใจทุ่มเทเสียสละ ในการจัดการเรียนรู้ ปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ผู้รับการประเมินมีการมุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้การพัฒนาวิชาชีพ และให้สังคมยอมรับ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ ปกป้องป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติปฏิบัติในทางที่เกิดภาพลักษณ์ในเชิงลบต่อวิชาชีพ จัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานและสังคม องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอนมีการนำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดมาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบแผนการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายเลือกใช้สื่อเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ วัดและประเมินการเรียนรู้โดยวิธีการที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงคุณภาพของผู้เรียน ทั้งด้านผลสัมฤทธิ์ทางด้านวิชาการ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิดทักษะชีวิตของผู้เรียนดำเนินตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม 3. การพัฒนาตนเอง มีการพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถทักษะ โดยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม มีส่วนร่วมกับชุมชนการเรียนรู้ 4. การทำงานเป็นทีม มีการทำงานเป็นทีม ร่วมมือร่วมใจ กับเพื่อนร่วมงานเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน สร้างเครือข่ายทางวิชาการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับแวดวงอาชีพครู ร่วมการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ตลอดจนสร้างเครือข่ายทางวิชาการ 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษาเกี่ยวกับการบริหารงานทั่วไป งานบริหารงานวิชาการ งานบริหารงานงบประมาณ และงานบริหารงานบุคคล และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ผู้รับการประเมินสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ผลงานและความภาคภูมิใจ กิจกรรมตลาดนัดการเรียนรู้ออนไลน์ วังจันทร์เกษมเฟส 1 อบรมครบ 10 กิจกรรม กิจกรรมตลาดนัดการเรียนรู้ออนไลน์ วังจันทร์เกษมเฟส 2 อบรมครบ 10 กิจกรรม วิทยากร พระเมธีวชิโรดม ว วชิรเมธี วิทยากร ดร. ยองซอก ชอเว โค้ชเช และเรืออากาศหญิง พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ วิทยากร ศาสตราจารย์ ดร. ปรัชญานันท์ นิลสุข ศาสตราจารย์ ดร. จินตรี คล้ายสังข์ และบริษัทไมโครซอฟท์ประเทศไทย จำกัด วิทยากร พระราชธรรมนิเทศ พระพยอม วิทยากร น้าโย่ง น้านง น้าพวง วิทยากร ศาสตราจารย์ ดร. ชูกิจ ลิมปิจำนงค์ และ ดร. พรชัย อินฉาย และคณะ วิทยากร ครูนกเล็ก ครูมัสซี นาบอน ครูจิต วิทยากร ศาสตราจารย์กิตติคุณ ดร. วิษณุ เครืองาม ราชบัณฑิตกิจสยาม วิทยากร คณะแอนดรูว์ บิ๊ก และคณะเอ็ดดี้ ผ่านหลักสูตร พัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานด้านพัสดุและเพิ่มทักษะด้านการจัดซื้อจัดจ้าง เป็นกรรมการตัดสินการแข่งขันการปั้นดินน้ำมัน ระดับปฐมวัย เข้าร่วมอบรมออนไลน์ การจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมทักษะ EAP ให้เด็กปฐมวัย ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงงาน และกิจกรรมเฉพาะทาง ในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย เป็นอย่างสูง นางสาวปาวีนา โตะเกะ โรงเรียนบ้านปากู มีนาประชาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปัตตานีเขต 3